สวัสดีค่ะเด็กๆทุกๆคนวันนี้ก็มาพบกับคุณครูเบนนะคะ โดยในวันนี้เราจะเรียนในหัวข้อ จำนวนนับสองจำนวนที่มีผลบวกรวมกันแล้วได้สิบค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวนักเรียนก็ต้องใช้ในการจำก็ได้นะคะ ว่าเลขอะไรที่มารวมกันแล้วจะได้สิบ ซึ่งคุณครูจะบอกว่าง่ายมากๆเลย และถ้านักเรียนสามารถจำได้นะคะ ในบทต่อไปนักเรียนก็จะสามารถทำแบบฝึกหัดได้แบบง่ายดายเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ จากตัวอย่างที่คุณครูให้มานะคะ ก็คือตารางแสดงการบวกค่ะ ซึ่งจะเป็นตารางที่แสดงการบวกแล้ว รวมกันแล้วจะได้เท่ากับสิบทุกจำนวนเลยนะคะ จะมีแนวตั้งและแนวนอนใช่ไหมคะ ก็แนวตั้งก็มีสิบช่องค่ะ ส่วนแนวนอนก็มีหนึ่งถึงสิบเช่นเดียวกันค่ะ ให้นักเรียนสังเกตสีนะคะ สีขาวนะคะ เป็นการแสดงถึงตัวตั้งค่ะ ตัวตั้งก็คือตัวข้างหน้าสุดนั่นเองค่ะ อย่างช่องแรกนะคะ มีสีขาวหนึ่งช่องใช่ไหมคะ ก็เป็นหนึ่งค่ะ ส่วนสีชมพูมีเก้าช่องค่ะ ก็คือเก้าค่ะ หนึ่งบวกเก้าเท่ากับสิบ ทีนี้นักเรียนสังเกตช่องตารางนะคะ ก็จะเพิ่มไปทีละหนึ่ง หนึ่ง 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 ไปเรื่อยๆ จนถึงสิบค่ะ ก็เพราะฉะนั้นตัวตั้งก็จะเป็นหนึ่งแล้วก็สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า จนมาถึงด้านล่างค่ะ เห็นไหมคะ ไม่มีสีชมพู ก็คือสีขาวหมดเลยทั้งสิบช่องนั่นเองค่ะ หนึ่งถึงสิบ ทีนี้เราลองมาดูช่องสุดท้ายก่อนนะคะ สิบ บวกอะไรแล้วก็ยังได้เท่ากับสิบคะ คุณครูเคยสอนไปแล้วว่าเราจะใช้ตัวไหนมาบวกคะ เราถึงจะได้ตัวเท่าเดิม จำนวนเท่าเดิมกับตัวตั้ง ก็คือตัวที่มันไม่มีค่าอะไรเลย นั่นก็คืออะไรคะ ศูนย์นั่นเองค่ะ ทีนี้นักเรียนก็จะเห็นว่า ในทางกลับกันค่ะ สีชมพูก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปทีละเรื่อยๆค่ะ ทีละหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ จากศูนย์ก็กลายเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และเก้า ใช่ไหมคะ หนึ่งถึงสิบ และศูนย์ขึ้นไปถึงเก้าค่ะ เหมือนสลับฝั่งกันเลยใช่ไหมคะ ข้างหน้าก็คือเพิ่มใช่ไหมคะ ส่วนข้างล่างก็จะกลายเป็นลดค่ะ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ นี่ก็เทคนิคในการจำง่ายๆค่ะ ดูจากตารางแล้วเรียนจดจำก็ได้นะคะ ลืมไม่ได้เลยก็คือเครื่องหมายนั่นเองค่ะ เครื่องหมายบวกต้องมีค่ะ หนึ่งบวกเก้าเท่ากับสิบ สองบวกแปดเท่ากับสิบ ในทางกลับกันค่ะ แปดบวกสองก็เท่ากับสิบเช่นเดียวกัน เพราะคุณครูเคยบอกแล้วว่าในการบวกเราสามารถสลับที่ตัวเลขกันได้ใช่ไหมคะ แล้วผลลัพธ์ก็เป็นยังไงคะ ยังคงเท่าเดิมค่ะ เพราะฉะนั้น สองบวกแปดได้กับสิบ แปดบวกสองจึงได้สิบเช่นเดียวกันค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ สี่บวกหก หกบวกสี่ก็ได้ค่ะ เป็นสิบค่ะ อันนี้ง่ายมากเลยค่ะ ห้าค่ะ บวกกับห้า เหมือนนิ้วมือของเราสองข้างใช่ไหมคะ รวมกันก็คือสิบค่ะ นี่ก็คือตารางที่รวมกันแล้วได้สิบนะคะ ทีนี้เราลองมาทดสอบโดยการทำแบบฝึกหัดกันค่ะ เขียนตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง มาดูข้อหนึ่งก่อนนะคะ นักเรียนจำได้ไหมเอ่ย ว่าหกบวกอะไรแล้วได้สิบค่ะ ทุกข้อเลยนักเรียนจะเห็นว่าคำตอบเท่ากับสิบหมดเลยนะคะ หก ถ้าใครยังไม่คล่องลองเอานิ้วเข้ามาช่วยได้นะคะ หกค่ะ นี่คือตัวตั้งที่เราชูขึ้นมา ส่วนตัวที่นำมาบวกอยู่ตรงนี้ค่ะ ที่นักเรียนพับนิ้วไว้ตรงนี้นะคะ เราชูขึ้นมาหกแล้ว ที่เราเก็บไว้เท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้น หกบวก สี่ เท่ากับ สิบ ค่ะ แล้วถ้านักเรียนเจอ สี่ เป็นตัวตั้งเหรอคะ บวกกับ หก ก็ได้ สิบ เหมือนกันค่ะ มาดูข้อสองค่ะ เขาไม่ได้ให้ตัวตั้งมา เขาให้บวกหนึ่งมา ตัวข้างหน้า ก็คือเลขอะไรคะ เก้า นั่นเอง ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ใครที่สามารถตอบได้พร้อมกับคุณครู แล้วก็หรือตอบก่อนคุณครูได้เนี่ย เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปมาดูข้อสามค่ะ สามบวก อะไรคะ เจ็ดค่ะ ใครบอกถูกบ้างเอ่ย ต่อไปค่ะ สี่ ก็คือห้าบวกห้าใช่ไหมคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ เท่ากับสิบ ข้อห้าค่ะ ให้แปดมาค่ะ เอ ให้มาแล้วแปดค่ะ เหลือสองใช่ไหมคะ สองบวกแปดเท่ากับสิบ ข้อหก สี่บวก อะไรคะ หกค่ะ ข้อเจ็ดค่ะ เก้าบวก โอ้ย ง่ายจังเลยค่ะ เมื่อกี้นี้เราเจอข้อสองไปแล้วว่า เก้าบวกหนึ่งใช่ไหมคะ ข้อนี้เขาให้หนึ่งมาในข้อสอง แต่ข้อเจ็ดเขาเปลี่ยนที่กันค่ะ เขาให้เติมด้านหลังค่ะ เพราะฉะนั้น เก้าบวกอะไรคะ หนึ่ง ข้อแปดค่ะ สามบวกเจ็ดเท่ากับสิบนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนลองไปฝึกจำนะคะ จำนวนผลบวกนะคะ ไปคิดมานะคะว่าอะไรที่สามารถรวมกันแล้วได้สิบบ้าง จำให้คล่องนะคะ แล้วพบกันในบทต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ